สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arreeya Laolom ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 17 วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญเรื่องจำนวนจริง เสนออาจารย์กันพพิมพ์อุดมวงศ์ค่ะ กำหนดให้ px เท่ากับ ax ยกกำลัง 5 บวก bx ยกกำลัง 3 บวก cx บวก d เมื่อ a b c และ d เป็นค่าคงตัว ถ้า x ลบ1หาร px เหลือเศษ 10 และ px หาร x เหลือเศษ 6 แล้ว x บวก1หาร px เหลือเศษเท่ากับเท่าใดต่อไปนี้นะคะ วิธีทำนะคะ เราจะใช้ทฤษฎีเศษเหลือ นั่นก็คือ px หาร x ลบ1เหลือเศษ 10 แสดงว่า p 1เท่ากับ 10 เนื่องจาก x ลบ1นะคะ จะเท่ากับ 0 ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ 1 ค่ะ แล้วเราก็จะนำ p 1เท่ากับ 10 ไปแทนค่าในสมการก็จะได้เป็น a คูณกับ 1 ยกกำลัง 5 บวก b คูณกับ 1 ยกกำลัง 3 บวก c คูณกับ 1 บวก d เท่ากับ 10 ค่ะ จะได้เป็น a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 10 นะคะ ต่อไปจะเป็น px หารด้วย x เหลือเศษ 6 เนื่องจากมี x อยู่ตัวเดียวนะคะ เราจะสามารถแทนค่า x เท่ากับ 0 ได้เลย ก็จะได้เป็น p 0เท่ากับ 6 ค่ะ แล้วเราก็จะนำ p 0เท่ากับ 6 ไปแทนค่าในสมการนะคะ จะได้เป็น a คูณกับ 0 ยกกำลัง 5 บวก b คูณกับ 0 ยกกำลัง 3 บวก c คูณกับ 0 บวก d เท่ากับ 6 ค่ะ เราจะได้ d เท่ากับ 6 เนื่องจาก ทุกตัวที่คูณกับ 0 จะได้ 0 หมดเลย แล้วก็จะเหลือ d ตัวเดียวนะคะ จะได้ d เท่ากับ 6 ค่ะ แล้วเราก็จะทราบค่า d เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาค่า d ไปแทนค่าค่ะ จะได้เป็น a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 10 นะคะ จะได้ a บวก b บวก c บวก 6 เท่ากับ 10 ย้ายข้างสมการจะได้เป็น a บวก b บวก c เท่ากับ 10 ลบ 6 a บวก b บวก c จึงจะเท่ากับ 4 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะถึงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ ก็คือ px หารด้วย x บวก 1 เหลือเศษเท่าไหร่นะคะ เนื่องจาก x บวก 1 เท่ากับ 0 x ก็จะได้เป็นลบ 1 ค่ะ และเราก็จะนำลบ 1 ไปแทนค่าในสมการนะคะ จะได้เป็น p ลบ 1 เท่ากับ a คูณด้วยลบ 1 ยกกำลัง 5 b คูณด้วยลบ 1 ยกกำลัง 3 c คูณด้วยลบ 1 บวกด้วย d ค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นลบ a ลบ b ลบ c บวก d ค่ะ เนื่องจากทุกตัวคูณด้วยลบ 1 ยกกำลังเลขคี่นะคะ มันจะกลับมาเป็นลบเหมือนเดิม เราก็เลยใส่เครื่องหมายลบนะคะ แล้วเราก็จะดึงลบออกมาได้เป็นลบคูณอยู่กับ a บวก b บวก c บวก 6 ค่ะ เนื่องจากเรานำ 6 เข้ามาแทนในสมการนะคะ แล้วก็จะเท่ากับลบ 4 บวก 6 ซึ่งลบ 4 จาก a บวก b บวก c เท่ากับ 4 เมื่อกี้นะคะ เรานำมาบวกกันก็จะได้ 2 เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ